ถอดรองเท้านะครับไม่สวม ครับ ลัดไปยังกุฏิหลวงปู่เลยนะครับจะมีผ้าเขียวปูไปเลย เดินตามผ้าเขียวไปต่อท้ายทางคน ทีนี้อายุยังไม่มากนะครับ60 บวกนะครับก็คงจะ เดินทางเข้ามาใส่บาตรนะครับ ไม่ต้องเดินสวนทางบิณฑบาตนะครับย้อนไปทางกุฏิหลวงปู่เลยไปต่อท้ายแถว นะครับจะมีผ้าเขียวอยู่ ปูไปตามผ้าเขียว มาอยู่ที่ภาชนะ ที่ลานครับลานฝ่ายสังคมเอาจากนี้ มาลงที่ในศาลา
สุด ทางโค้งพุ่นพอดี
ใส่นะครับก็ขอเรียนเชิญทางด้าน ถนนรอบเจดีย์นะครับตอนนี้เราปู หญ้าเทียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ขอความกรุณาอย่าล้น ทางเลี้ยวเจ็ดขึ้นนะครับ
หลายท่านกำลังเดินทางมาอยู่นะครับ
เดี๋ยวเชิญขยับเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้มันตรงหน้ากุฏิก็ได้นะครับเลยกุฏิเข้าไปทางด้านเจดีย์ยังมีที่ว่าง นะครับ รับไปเลยครับรับหลังก้อนหินไปเลยนะครับ
หินที่หัวหม้อโอ้โหน้ำตาไหลอันนี้ไม่เป็นไรหรอกมัน ลม
นวดเท้าดี นะครับ เราจะมาเห็นผู้ไทยได้รูปเดียว นอกนั้น คือการถวายภัตตาหาร แค่นั้นนะครับเราไม่มีการไหว้พระรับศีลนะครับ วันพรุ่งนี้ก็เหมือนกัน เข้ามาวุ่นวายมากเลย ต่อไปจิตกับตัว โอภาชะมาอาจจะมาเพ บุญ ถ้าทางการ ความมาตั้งใจให้ความร่วมมือนะครับ